ช่วงสาระจานโปรดสนับสนุนโดย Nutroprex Oligo Plus
เป็นยังไงกันบ้างคะกับเมนูบอนตำลึงโอ้โหสร้างสรรค์มากๆเลยค่ะเมนูนี้สีสันก็น่ารับประทานนะคะ และในช่วงสาระจานโปรดวันนี้ค่ะหมออ้อมก็จะนำเสนอวิตามินและคุณค่าสารอาหารจากตำลึงให้ทราบกันค่ะ ตำลึงนะคะเป็นผักที่อยู่ในวิถีชีวิตคนไทยมาช้านานค่ะเริ่มตั้งแต่แรกเกิดเลยนะคะหลังจากที่ให้นมแม่ครบ6เดือนแล้วอาหารมื้อแรกของเด็กๆที่ผสมกับข้าวบดก็มักจะมีตำลึงเป็นส่วนประกอบด้วยล่ะค่ะเพราะว่ามีเส้นใยที่สูงและทำให้ลำไส้ของเด็กเนี่ยทำงานได้ดีนะคะการขับถ่ายก็คล่องค่ะวิตามินที่สำคัญนะคะในตำลึงนะคะเห็นเขียวๆอย่างนี้แน่นอนค่ะมีวิตามิน A ที่เยอะเลยนอกจากนี้ยังมีเส้นใยที่สูงทำให้การขับถ่ายคล่องนะคะมีวิตามินซีนะคะและมีแคลเซียมที่เสริมสร้างกระดูกและฟันเหมาะสำหรับเด็กๆมากๆเลยค่ะใครทราบบ้างคะว่าตำลึงเนี่ยเป็นผักสองเพศนะคะนี่สังเกตได้จากใบ อันนี้คือตัวผู้อันนี้คือตัวเมียนะคะส่วนมากเนี่ยที่จะเอามาทำอาหารกันเนี่ยจะใช้เป็นตำลึงตัวเมียที่เป็นใบลักษณะนี้ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าใบตัวผู้เนี่ยส่วนมากเนี่ยเขาก็จะไม่เอามาทำเป็นอาหารนะคะเพราะว่าคนโบราณบอกว่ากินแล้วจะท้องเสียลองดูค่ะใครที่ท้องผูกนะคะอันนี้ก็น่าจะเป็นตัวช่วยได้อีกอย่างหนึ่งเลยล่ะค่ะการเลือกก็เลือกเป็นก้านที่อ่อนๆสดๆอย่างนี้เนี่ยนะคะโอ้โหเอามาทำอาหารนี่กำลังอร่อยเลยทีเดียวนะคะค่ะแล้วก็ซื้อมาเนี่ยนะคะโดยมากเขาจะขายเป็นห่อใหญ่ถ้าทานไม่หมดทำอย่างไรนะคะก็เอาสะเด็ดน้ำไว้อย่าให้เปียกนะคะแล้วก็ห่อด้วยกระดาษแล้วก็เอาแช่ตู้เย็นค่ะก็จะทำให้ยืดอายุตำลึงในการเก็บได้ค่ะ
ช่วง 6 ขวบแรก ร่างกายและสมองมีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว คุณแม่สามารถให้อาหารเสริมควบคู่กับอาหารมื้อหลัก เพื่อลูกน้อยจะมีสุขภาพที่แข็งแรงสมวัยค่ะ